สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ นี่ตะไคร้ของบ้านไร่วังพยอมแช่น้ำไว้นะคะ รากตรึมๆแบบนี้เลยจ้า นี่ ฝนก็ไม่ตก เดี๋ยววันนี้จะปลูกก่อน แล้วก็เดี๋ยววางสายน้ำหยดเอานะคะ ก็จะปลูกในแถวเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็จะปลูกกล้วย ลงไปด้วยกล้วยจะขุดหลุมตื้น เพื่อจะต้องการหน่อนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะรดน้ำก็เดี๋ยวประมาณสัก เดือน ตอนนี้เดือนอะไรเอ่ย กันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกราประมาณกุมภามีนาเขาก็จะมีหน่อ ให้เราขุดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นกล้วยพันธุ์มะลิอ่องนะคะ เป็นกล้วยน้ำว้า นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้ต้นยาวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวตัดเอา เพราะว่าต้องการแค่ ต้นพันธุ์หน่อพันธุ์เท่านั้นเองนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราจะขุด หน่อกล้วยที่เราจะปลูกจริงๆนะคะ ให้ใช้ใบหูกวางแบบนี้นะคะ ถ้าเราจะปลูกเอาเครือเลยนะคะ แต่ตอนนี้ในสวนของบ้านไร่วังพยอมก็หาพันธุ์หน่อยากมาก ก็คือ ถ้าเป็นใบแบแบบนี้ได้มาต้นหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ใบแบแบบนี้ ก็คือลูกเขาจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ เพราะว่า จะมีสองลักษณะคือหน่อถ้าเป็นหูกวาง อันนี้เป็นใบแบนะคะ ใบแบก็คือเราจะเอาหน่อพันธุ์ คือต้นแม่ไม่ต้องการเอาหน่อพันธุ์นะคะ แต่อย่างนี้เราจะได้เครือสวยเลยนะคะ เครือสวยลูกสวยเลยนะคะ อันนี้คือเราได้ทั้งหน่อแล้วก็เราจะได้ทั้ง กล้วยเครือกล้วยของต้นแม่ด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ ต้นแม่ก็จะได้เครือที่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการเลือก หน่อกล้วยคัดพันธุ์ที่เราจะปลูกนะคะ ของบ้านไร่วังพยอมก็จะเป็นหน่อกล้วยพันธุ์มะลิอ่อง เดี๋ยวเราจะมาปาดก่อนนะคะ เราจะ ปาดเอารากออกนะคะ รากเดิมรากเก่าที่เราขุดมา เราจะปาดเอาออกหมดนะคะ เพื่อให้เขาแตกรากใหม่ที่สมบูรณ์ อันนี้ก็เป็นวิธีการ ปลูกกล้วยนะคะ ของสวนบ้านไร่วังพยอมจะปลูกแบบนี้ทั้งหมดนะคะ คือ ปาดเอารากออก บางคนบอกว่าให้ ใช้ปูนป้ายหรือปูนขาวโรยบ้านไร่วังพยอมไม่ได้ทำนะคะ เดี๋ยวพอนั่นก็ใช้ราดด้วยเชื้อไตรโคเดอร์มานะคะ นี่ อันนี้บ้านไร่วังพยอมจะตัดต้นออกนะคะ จะปลูกแค่ตรงนี้เท่านั้นเองนะคะนี่ค่ะ ปลูกประมาณนี้นะคะ คือจะตัดยอดทิ้ง เพราะช่วงนี้ลมพายุเยอะนะคะ เดี๋ยวก็พัดมาหมุนทำให้โคนโยกทำให้รากติดยากนะคะ นี่ค่ะเราจะปาด รากออก อันนี้ขุดไว้ตั้งแต่เมื่อวานว่าจะปลูกพอดีเลยไปธุระซะก็เลย ไม่ได้ปลูกนะคะ กล้วยเราขุดไว้สามารถจะปลูกได้เป็นครึ่งเดือนค่อยปลูกก็ยังได้นะคะ นี่ เราตัดรากออกให้หมดนะคะ แล้วก็จะปลูก ตะไคร้ในระหว่างแถวกล้วยไปด้วยเลยคือ เขาเรียกว่า ยิงปืนนัดเดียว ได้นก2ตัวเลยนะคะ2ตัว3ตัวอะไรก็ว่าไปนะคะ อันนี้ก็เวลาเราวางสายน้ำหยดเราจะได้วางได้ สะดวกสะดวกทีเดียวครั้งเดียวเลยนะคะ นี่ค่ะ เราจะปาดให้เกลี้ยงแบบนี้นะคะ แล้วอีก5 เดือนเราจะมาดูผลงานกัน ว่าจะรอดหรือจะร่วงนะคะ นี่ ปลูกต้นไม้ปลูกตอนเย็นๆก็ดีนะคะ อากาศไม่ร้อนสำหรับสุขภาพเรานะคะ นี่ค่ะ เราก็จะตัดประมาณนี้หมดเลยนะคะ ส่วนหลุมเราขุดเพราะเราชักร่องไว้แล้วนะคะทีนี้เราก็ขุดให้พอแค่ที่ว่า เง่าเขาจะวางได้ เดี๋ยวเราจะมาโรยปุ๋ยคอกกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ ปุ๋ยคอกก็เพิ่งจะไปขนมา ปุ๋ยคอกเปียกหมดเลยนะคะเพราะว่า ไม่ได้เอาเข้าบ้านเพราะอยู่ในสวนแล้วไหนๆก็อยู่ในสวนแล้วก็ไม่ได้อยู่ในร่มนะคะ อยู่ในร่มไม้เฉยๆ